มูลนิธิกรุงศรี เปิดมิติใหม่สู่ Krungsri University Volunteer Bootcamp จัดเต็มบ่มเพาะต้นกล้าเยาวชนไทย ปลุกพลังสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืน มูลนิธิกรุงศรี จัดกิจกรรม Krungsri University Volunteer Bootcamp บ่มเพาะองค์ความรู้ด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรม การบริหารโครงการ และปลูกฝังจิตสำนึกแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน แก่นิสิตนักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือกจากการแข่งขันชิงทุนสนับสนุนโครงการเพื่อสังคม ภายใต้โครงการกรุงศรีอุดมศึกษาอาสาพัฒนา ประจำปี 2567 เพื่อให้นิสิตนักศึกษาสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาและต่อยอดนวัตกรรม เพื่อขับเคลื่อนสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไป นายพูนสิทธิ์ ว่องธวัชชัย ผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิกรุงศรี กล่าวว่า
วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือเราอยากจะให้น้องๆนะครับที่อยู่ในระดับอุดมศึกษาได้ใช้วิชาความรู้นะครับหรือทักษะที่เขาได้เรียนในแต่ละสาขาเนี่ยในการประยุกต์ใช้ในการทำกิจกรรม ในการนำเสนอโปรเจกต์ที่มีมิติด้านสังคม หรือสิ่งแวดล้อมนะครับอาจจะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการรีไซเคิลนะครับหรืออาจจะเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หลักๆ ก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยประยุกต์ใช้ทักษะองค์ความรู้นะครับที่ได้จากการศึกษาแต่ละคณะที่น้องๆเนี่ยนะครับได้เรียนรู้นะครับมาประยุกต์ใช้มาดำเนินโปรเจกต์ ครับ
นอกจากนี้กิจกรรมกรุงศรี University Volunteer Bootcamp ยังได้รับเกียรติจากนางสาววิชุลดา ปัณฑรานุวงศ์ ศิลปิน ผู้ก่อตั้งแบรนด์วิชุลดา มาร่วมบรรยายให้ความรู้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ในหัวข้อ Circular Economy เปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์แก่นิสิตนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ อีกทั้งยังได้นำชมนิทรรศการ Adaptation ทั้งจำทั้งปรับ ที่สะท้อนให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเพื่อความยั่งยืน โดยคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านการรังสรรค์เศษขยะและวัสดุเหลือใช้ มาเป็นงานนิทรรศการศิลปะอันทรงคุณค่า ซึ่งจัดโดย Noble Play ร่วมกับนางสาววิชุลดา ปัณฑรานุวงศ์ ณ Noble Play เพลินจิต ยูโอบี เผยผลการศึกษา ASEAN Consumer Sentiment Study 2024 ชี้ผู้บริโภคชาวไทยให้ความสำคัญกับการซื้อประสบการณ์และการลงทุนเพิ่มขึ้น ธนาคาร ยูโอบี ประเทศไทย รายงานผลการศึกษาความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในอาเซียน หรือ ASEAN Consumer Sentiment Study ประจำปี 2024 เผยว่าผู้บริโภคชาวไทยมากกว่า 2 ใน 5 ใช้จ่ายกับสิ่งของจำเป็นมากขึ้น ในขณะที่คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญกับการใช้จ่ายเพื่อประสบการณ์และสนใจลงทุนเพิ่มมากขึ้น การศึกษาในครั้งนี้จัดทำขึ้นร่วมกับบริษัท Boston Consulting Group โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึก ซึ่งจะช่วยให้ผู้บริโภคและภาคธุรกิจในประเทศไทย รวมถึงประเทศอื่น ๆ ในอาเซียน เช่น สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเวียดนาม สามารถปรับตัวและรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจในปัจจุบันได้ นายยุทธชัย เตยราชกุล กรรมการผู้จัดการบุคคลธนกิจ ธนาคารยูโอบี ประเทศไทย กล่าวว่า
คือในเรื่องของเอาอย่างแรกก่อนนะครับ ผมทวนนิดนึงแล้วกันว่าในเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภคคนไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าแย่ลง แต่ว่าในความแย่ลงเนี่ยมันก็ยังมี positive sign บางอย่างนะครับ สินค้าฟุ่มเฟือยคนไทยใช้บริการลดลง แต่บางอย่างเนี่ยที่มันเป็นการซื้อประสบการณ์เนี่ยใช้จ่ายมากขึ้น ไปต่างประเทศมากขึ้นนะครับ ทีนี้ถามว่าไปต่างประเทศหรือว่า cross border spending เนี่ยมากขึ้นยังไงนะครับ คืออย่างแรกก็คือว่ามากขึ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ท่องเที่ยวกับครอบครัวนะครับ อันนี้ก็เรียก leisure trip นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นถึง 48%แล้วก็ไปการเป็น business trip นะครับไปประชุมต่างประเทศก็เพิ่มขึ้นนะครับ หรือแม้แต่ถ้าการออมการลงทุนที่ต่างประเทศก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ 17%แล้วก็การโอนเงินนะครับเงินตราระหว่างประเทศเนี่ยก็มี transaction volume ที่เพิ่มขึ้น 14%อันนั้นแสดงให้เห็นว่าในความที่เรามีความกังวลก็จริง แต่ว่าเราก็มีความสามารถในการปรับตัวนะครับ ในการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ในขณะเดียวกันก็ตอบสนองนี้ตัวเองด้วยการหา experiential spending แล้วก็ไปต่างประเทศมากขึ้น รวมถึงการออมการลงทุนที่ต่างประเทศด้วยครับ
ด้านนายปุณณมาศ วิจิตรกุลวงศา ผู้จัดการวีซ่าประเทศไทย กล่าวว่า
ก็คือว่าแต่ชัดเจนเลยว่าโดยเฉพาะในยุคสมัยดิจิทัลเนี่ยนะครับ การใช้จ่ายเกี่ยวกับประสบการณ์เนี่ยสูงขึ้นเยอะนะครับ ภาพรวมของไทยแต่หน้าเมื่อกี้เนี่ยนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก 40%คนไทยที่ใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทางด้านเกี่ยวกับ ประสบการณ์นะครับ Gen Z เนี่ย 56%เลย ถามว่าแล้ว category เนี่ยคืออะไร มี 4 category ที่สำคัญก็คือเกี่ยวกับ entertainment การดูคอนเสิร์ตนะฮะการไปอีเวนต์นะครับจะสังเกตได้ว่าแต่คอนเสิร์ตต่างๆ ในบ้านเราเนี่ยยังขายได้ดีนะครับเป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวชัดเจนนะครับอันนี้วีซ่าเราเห็นเทรนด์ท่องเที่ยวทั้งไทยเที่ยวไทยนะฮะแล้วก็ไทยเที่ยวเทศนะฮะ ในส่วนของ dining out นะทานข้าวนะ fine dining Michelin Star พอคนอยากจะใช้เงินจริงๆ ก็มีการซื้อประสบการณ์เรื่องพวกนี้ แล้วก็พวกไลฟ์สไตล์นะฮะก็คือนวดนะฮะสปาอะไรต่างๆนะฮะมี cruise บ้าง
ซีพี ออลล์-เซเว่น ตอกย้ำนโยบายลดพลาสติก จัด 7 Kids Club Camp เปิดบ้านชวนน้องรักโลก ดูแลด้านสิ่งแวดล้อม ร่วมกับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ ครีเอเตอร์ สื่อสายกรีน ซีพี ออลล์-เซเว่นอีเลฟเว่น เปิดบ้านต้อนรับน้องๆ ลูกหลานสื่อมวลชน อินฟลูเอนเซอร์ และ Store Business Partner ตะลุย 7 Kids Club Camp ชวนน้องรักโลก ลดพลาสติก ขับเคลื่อนนโยบาย 2 ลด ได้แก่ ลดพลาสติก และลดพลังงาน พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อมตามนโยบาย 7 Go Green เพื่อสิ่งแวดล้อม 24 ชั่วโมง ส่งท้ายปิดเทอมเดือนตุลาคม ภายในงานเด็กๆ ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น จากนายยุทธศักดิ์ ภูมิสุรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน ผู้บริหารเซเว่นอีเลฟเว่นและเซเว่นเดลิเวอรี่ พร้อมด้วยผู้บริหาร พี่ๆ พนักงาน ซีพี ออลล์ เซเว่นอีเลฟเว่น ณ ธาราพาร์ค ถนนแจ้งวัฒนะ จังหวัดนนทบุรี ด้านนายยุทธศักดิ์ ภูมิสุรกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน ได้กล่าวถึงกิจกรรมในครั้งนี้ว่า
ต้องเริ่มตั้งแต่เรามีร้านเซเว่นแล้วร้านเซเว่นน่ะก็เป็นร้านที่อยู่ริมถนนอยู่ตามชุมชนนะแล้วก็เป็นร้านที่เด็กก็เข้าได้ผู้ใหญ่ก็เข้าได้ แต่เด็กเนี่ยมันควรจะมีร้านของตัวเองที่ได้สนุกสนานได้สร้างจินตนาการ อันเนี้ยเราก็สร้างขึ้นมาเป็นร้านเซเว่น Kids Club เป็นร้านเล็กๆสำหรับเด็กทุกอย่างก็ย่อส่วนมาสำหรับเด็กให้เด็กมาเล่นมาเป็นคนขายของมาเป็นคนซื้อของมาเป็นคนส่งของ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ให้เกิดการพัฒนาการและให้เกิดจินตนาการ ซึ่งจินตนาการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าความรู้อีก สามารถที่จะจินตนาการได้แล้วก็สนุกไปกับมันได้ แล้วที่สำคัญคือ สามารถที่จะสนุกแล้วก็มีความสุขแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยพร้อม ๆกัน โดยทั้งหมดนี้เป้าหมายก็เพื่อให้เด็กเนี่ยเป็นเด็กที่ดีมีความสามารถและมีความสุข
สำหรับโครงการ ซีพี ออลล์ เปิดบ้านชวนน้องตะลุย เซเว่น Kids Club เป็นหนึ่งในนโยบายสร้างชุมชนอุ่นใจเซเว่นอีเลฟเว่นเคียงคู่ชุมชน โดยกิจกรรมจัดขึ้นทุกๆเดือนตลอดทั้งปี และกิจกรรม เซเว่น Kids Club Camp ในช่วงปิดเทอม เพื่อให้เด็กๆระดับอนุบาลถึงประถมต้นที่สนใจ ได้มาทำกิจกรรมเสริมความสุข สนุกและสร้างแรงบันดาลใจไปกับพี่ๆผู้บริหารพนักงาน ซีพี ออลล์ และเซเว่นที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลน้องๆทุกคนอย่างอบอุ่น ด้านคุณก้องจากเพจก้องกรีนกรีนได้กล่าวถึงการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ว่า
ครับผมชื่อก้องนะครับจากเพจก้องกรีนกรีนนะครับก็เป็น content creator ที่ชวนทุกคนมาใช้ชีวิตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับด้วยวิธีที่เข้าใจได้ง่ายและก็ทำตามได้จริงนะครับครับการทำคอนเทนต์ที่ชวนคนมารักโลกกันมากขึ้นเนี่ยนะครับก็เราก็ต้องพยายามปรับตาม พฤติกรรมของผู้ดูนะครับหรือ audience นะครับก็คือผู้ชมนั่นเองนะครับว่าเราควรจะทำคอนเทนต์ยังไงที่พูดถึงการรักโลก แต่ว่ามันฟังดูไม่วิชาการเกินไปไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับ ก็จะต้องเอาเรื่องของเทรนด์เรื่องของความสนุกนะครับหรือว่าเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆ ว่าเอ๊ะมันควรจะเป็นวิดีโอในแพลตฟอร์มไหนหรือเป็นสื่อประเภทไหนเพื่อที่จะให้เข้าถึงคนได้ง่าย แล้วก็เข้าใจแล้วก็เขาสามารถที่จะได้แรงบันดาลใจแล้วก็ไปปรับใช้ได้จริง
คุณนุ่น อินฟลูเอนเซอร์จาก IG นุ่นและน้องใจเย็น ได้แสดงความรู้สึกในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ว่า
ค่ะชื่อนุ่นนะคะเป็น influ นะคะตอนนี้ทำเกี่ยวกับสายของแม่และเด็กค่ะกิจกรรมนะคะที่จัดขึ้นนะคะเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยค่ะทำให้น้องๆนะคะได้เรียนรู้วิธีการลดโลกร้อนแล้วก็ลดขยะที่มีแบบว่าเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะสามารถแบบว่านำกลับไปรีไซเคิล reuse นะคะแล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่ค่ะเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ
คุณมิกิจากเพจ Alice Little World ได้แสดงความรู้สึกในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ว่า
ชื่อมิกินะคะ มาจากเพจอลิส Little World ค่ะ ค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่แบบให้น้องๆเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ จะได้มีทักษะความรู้ค่ะ แล้วก็จะช่วยให้น้องเนี่ยค่ะ รู้จักการรักโลกร้อนนะคะ แล้วก็จะช่วยกันแยกขยะต่างๆ รู้จักความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
SAWAD ยกระดับสู่ความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางการเงิน เปิดตัวแอปศรีสวัสดิ์ แอปดีชีวิตคล่อง ตอบโจทย์ครบจบทั้งสินเชื่อและประกัน บริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน หรือ SAWAD ยกระดับก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางการเงิน ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในยุคดิจิทัล เปิดตัวแอปพลิเคชันศรีสวัสดิ์ภายใต้สโลแกน แอปดีชีวิตคล่องที่ต้องมีติดเครื่อง มุ่งเน้นให้บริการทางการเงินที่ครบวงจรในแอปเดียว ทั้งการจัดการสินเชื่อและประกัน สะดวก รวดเร็ว ใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา เหมือนยกสาขาศรีสวัสดิ์มาไว้ในมือถือ รองรับการใช้งานทั้ง iOS และ Android เปิดให้บริการมาแล้ว 9 เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ปลื้มกระแสตอบรับดีเยี่ยม มียอดดาวน์โหลดกว่า 280,000 ครั้ง นางสาวธิดา แก้วบุตตา ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์องค์กร บริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน กล่าวว่า
แอปพลิเคชันของ SAWAD ถูกออกแบบมาให้อำนวยความสะดวกลูกค้ามากขึ้น เพื่อที่เราจะได้ดูแลลูกค้าของเราได้ใกล้ชิดขึ้นนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบรายละเอียดในการทำธุรกรรมกับบริษัทได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ ในส่วนนี้จะทำให้การทำธุรกรรมกับเราเนี่ยโปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะ ในช่วงไตรมาส1ปีหน้าเนี่ยเรากำลังจะเพิ่มเฟสใหม่ก็คือลูกค้าสามารถซื้อประกันออนไลน์ได้ผ่านทางแอปพลิเคชันอันนี้นะคะ ในส่วนนี้เริ่มต้นก็จะให้ลูกค้าเทียบราคาเบี้ยประกันว่าที่ไหนที่ลูกค้าคิดว่าเหมาะสมที่สุด อันไหนราคามิตรภาพที่สุดถูกที่สุดค่ะ ถ้าแอปได้รับความนิยมแล้วสามารถให้บริการของลูกค้าให้บริการกับลูกค้าเราได้เต็มตามที่เราคาดหวังไว้ค่ะ ในอนาคตช่วงกลางระยะกลางเราก็อาจจะพิจารณาลดจำนวนสาขาลงค่ะ
นอกจากนี้แอปพลิเคชันยังช่วยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าในการเข้าถึงบริการด้านประกันภัยที่ครอบคลุมมากขึ้น สร้างประสบการณ์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้า เพื่อทำให้กระบวนการทำประกันภัยเป็นเรื่องง่าย คุ้มค่าและเชื่อถือได้ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดหลักของบริษัทในการส่งมอบผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุด NC Housing ครบรอบ 30 ปี จัดงานมหกรรมบ้านราคาพิเศษ ผนึกสถาบันการเงิน สินเชื่อบ้านสีเขียว ชูรักโลก ต้นแบบบ้านประหยัดพลังงาน มหกรรมบ้านราคาพิเศษมากกว่า 20 พันธมิตร ภายใต้ชื่อ ปิยรมย์ Green Life at Home Fair กิจกรรมใหญ่ส่งท้ายปี ขนทัพบ้านโซนเหนือ ต้นแบบบ้านประหยัดพลังงาน พบสินเชื่อบ้านสีเขียว เมื่อวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน ถึงวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ NC Legend Sport and Wellness สโมสร บ้านฟ้าปิยรมย์ วงแหวนลำลูกกาคลอง 6 อย่าพลาดบ้านราคาดี ราคาลดแบบเกินพิกัด กิจกรรมดีๆ แห่งปีมีแค่ครั้งเดียว นายสมนึก ตัณฑเทิดธรรม กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น.ซี เฮ้าส์ซิ่ง จำกัด มหาชน กล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า
ปี 2024 เป็นปีที่ NC เรามี Green Direction Green Concept Green Design ก็เลยคิดว่า 2 เดือนที่แล้วเราจัดงาน NC ปีอารมณ์ Green Fair ไป วันนี้เนี่ยเราจะจัดงานปีอารมณ์ Green Life แล้วก็เป็น Home Fair ด้วย เพราะเป็นจังหวะเดียวกันที่เรามีจัดงานมหกรรมบ้านและคอนโดที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เรามีชวนพันธมิตรกว่า 20 บริษัทเข้ามาให้สินค้าแล้วก็บริการที่เกี่ยวกับ Green Product Green Material Green Solution Green Application นะครับแล้วเราก็มีพันธมิตรที่มาให้บริการด้านสุขภาพด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะครับประกันธนาคารที่มาให้สินเชื่อที่เป็น Green Loan ก็ NC ก็จะนำบ้านของ 14 โครงการทั้งกรุงเทพตอนเหนือ กรุงเทพตะวันตกนะครับทางพุทธมณฑลทางตลิ่งชัน ทางนนทบุรีมาออกบูธด้วย ก็เป็นจังหวะดีครับที่เราจะนำเสนอบ้านสีเขียวนะครับบ้านเบอร์ 5 ที่เราได้รับ award และรางวัลจากทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมานำเสนอในงานนี้ด้วยนะครับ
นายสมนึกกล่าวปิดท้ายว่า ภายในกิจกรรมยังได้รับความรู้จากวิทยากรด้านการรักสุขภาพ พร้อมข้อแนะนำองค์ความรู้เรื่องบ้าน พบสินค้านวัตกรรมช่วยประหยัดพลังงานจากเหล่าบริษัทชั้นนำหลากหลาย อาทิ SCG TOA Panasonic เมืองไทยประกันชีวิต โรงพยาบาลสินแพทย์ DOS Coway NCQ พร้อม NC Regen พร้อมเข้าร่วมกิจกรรม Test Drive รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก MG BYD ลุ้นรับรถจักรยานไฟฟ้า เลือกซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานสู่ความยั่งยืน